ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามีสามเก้าหนึ่งศูนย์เพลาเดียวนะครับสามสูบนะครับ รถเก่า มือสองจากต่างประเทศครับ สามเก้าหนึ่งศูนย์เพลาเดียวครับนะครับ ตัวนี้ ผมจะนำมาเป็นโมเดลแต่งแต่งครับ แต่ง ให้สวยๆแปลกๆตาสะดุดตานะครับ ยางเนี้ยผมจะใช้ยางขอบสามสิบนิดมาสามสอง ผมจะใช้ยางประมาณขอบซับ อ่า เก้าสิบร้อยสามสิบนะครับ เก้าสิบร้อยสามสิบยางหน้ากว้างๆนะครับ นะครับผม เครื่องยางนี้ก็ไม่แน่จะเอาบางทีจะเอายางนี้แหละไม่งั้นก็เป็นยางรถยนต์ใส่ จะสวยครับเพราะว่าขอบสิบหกนะครับหาง่ายครับหาง่าย นะครับผม ตัวนี้เป็นสามเก้าหนึ่งศูนย์ครับเครื่องจะทำเป็นสีแดง นะครับ เก๋ไก๋บางคนยกออกครับบางคนยกออกเท่ๆเลยเบาะเอาบอดรถยนต์แต่งซิ่งมาใส่ นะครับ ฝากระโปรงยังไม่รู้ว่าจะทำสีอะไรนะครับ ฝากระโปรงอาจจะเป็นสีฟ้าเดิมแหละ นะครับ แต่เครื่องได้แล้วเป็นสีแดงนะครับผม มาแต่งเท่ๆดูนะครับ ก็นอกจะเป็นยังไงบ้างรอติดตามกันนะครับผม วัยรุ่นยุคเก้าสิบเข้าใจกันครับ Ford นะฮะ Ford Big in Made in England นะครับผมตัวนี้ นะครับ Tractor Ford นะครับ นะครับ Hydraulic Pump Hydraulic Lift นะฮะ ครับผม Made in England นะครับ เท่ๆเลยครับ ดูรอดูรอติดตามว่าจะเท่ขนาดไหนครับ หม้อน้ำจะเศษสแตนเลสนะครับเท่ๆนะครับ เท่บวกคลาสสิกนะครับรุ่นนี้เท่บวกคลาสสิกนะครับจะทำให้ดูดูจะทำให้ดูครับ นะครับผมดูท้าย นะครับ จะเท่ขนาดไหนคอยดูคอยติดตามกันนะครับว่าจะ ว้าวขนาดไหนครับ นะครับผมแต่งซิ่งแต่งสวยครับ แต่งหล่อวัยรุ่นยุค แปดสิบ เก้าสิบรู้กันครับตัวนี้สามเก้าหนึ่งศูนย์เพลาเดียวสามสูบ ตัวนี้รู้สึกประมาณห้าสิบแรงม้านะฮะห้าสิบแรงม้าเอง นะครับผม คอยติดตามกันครับโอเคครับผม